เมื่อเราดับเครื่องนะครับ ถ้าเราใช้ชุดชาร์จของตัวกล้อง พอเราดับเครื่องทุกอย่างก็จะดับทั้งหมด กล้องก็จะหยุดการทำงานไปด้วย ดังนั้นสำหรับกล้องที่มีฟังก์ชัน Parking Mode หรือบันทึก 24 ชั่วโมงเนี่ย มันจะต้องมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมา 1 ตัว สวัสดีครับวันนี้ร้าน patteerashop NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูโหมดจอดรถของกล้อง Mobilcam M6 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Mobilcam M6 ตัวนี้มีระบบจอดรถก็คือบันทึก 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือต้องมีชุดสาย Parking Mode ตัวนี้นะครับ ชื่อเรียกแบบเป็นทางการนะครับ มันคือสาย Hardwire Kit นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูชัดๆนะครับ ก็จะต้องมีตัวกล้องนะครับ แล้วก็ต้องมีชุดสาย Hardwire Kit ตัวนี้ สาย Hardwire Kit ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ตัวสาย Hardwire Kit ตัวนี้เดี๋ยวดูชัดๆก่อนนะครับสาย Hardwire Kit ตัวนี้นะครับ มีไว้สำหรับควบคุมกระแสไฟสำหรับจ่ายไฟให้กับกล้องนะครับ โดยเราจะใช้สาย Hardwire Kit ตัวนี้แทนสายชาร์จของกล้อง เราก็จะใช้สายตัวนี้แทนนะครับ สายตัวนี้มีหน้าที่จ่ายไฟให้กล้องตามปกตินะครับ ให้กล้องทำงานตอนที่เราขับรถนะครับทำงานแบบ 100% เลย Full Option ตามแบบที่กล้องทำงานด้วยสายชาร์จของตัวกล้องของมันนะครับ แต่ว่าเมื่อเราดับเครื่องนะครับ ถ้าเราใช้ชุดชาร์จของตัวกล้อง พอเราดับเครื่องทุกอย่างก็จะดับทั้งหมด กล้องก็จะหยุดการทำงานไปด้วย ดังนั้นสำหรับกล้องที่มีฟังก์ชัน Parking Mode หรือบันทึก 24 ชั่วโมงเนี่ย มันจะต้องมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเรียกว่าสาย Hardwire Kit หรือที่เราเรียกเป็นชื่อเล่นๆว่าตัวสาย Parking Mode นะครับ ไอสายชุดเนี้ยมันดีอย่างไรนะครับ สายชุดนี้มันทำให้กล้องสามารถทำงานได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วมันก็ยังตรวจสอบแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ของเราเนี่ยว่าแบตเตอรี่มันอ่อนเกินที่จะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ ถ้ามันอ่อนลงไปถึงจุดที่สายตัวเนี้ยบอกว่าถ้าแบตเตอรี่รถยนต์อ่อนมาถึงจุดนี้ มันจะสั่งให้กล้องดับตัวลงนะครับ เพื่อเก็บไฟในแบตเตอรี่เอาไว้สตาร์ทรถนะครับ เมื่อสตาร์ทรถระบบของตัวรถก็จะชาร์จไฟกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่ สายตัวนี้ก็จะทำงานตามปกตินะครับ มันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆ เขามีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำงานแบบ 24 ชั่วโมงอยู่ด้วยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆของตัวรถเนี่ย มันก็ยังใช้ไฟ มันก็ยังใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ไปเลี้ยงอยู่นะครับไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยก็ตามเมื่อสายของกล้องตัวนี้ มันตัดระบบกล้องออกไปแล้ว ลูกค้าต้องอย่าลืมนะครับว่า อุปกรณ์บางอย่างในรถยนต์มันก็ยังใช้ไฟจากแบตเตอรี่อยู่เช่น สัญญาณการขโมย นะครับ เกียร์ นะครับเกียร์บางรุ่นนะครับแล้วก็ นาฬิการะบบเซ็นเซอร์ระบบตรวจจับ ต่างๆของตัวรถยนต์เนี่ยนะครับ มันก็ยังใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่อยู่ ตัวเนี้ยมันตัดแบตเตอรี่ที่ 11.6 โวลต์ไม่ให้จ่ายที่กล้อง แต่ว่าอุปกรณ์อื่นๆ มันยังดึงไปอยู่นะครับดังนั้นเมื่อเราใช้ชุดสาย Parking Mode แล้ว ต้องอย่าลืมว่าเราต้องคอยมา สตาร์ทรถเราด้วยนะครับผ่านไปสัก 2-3 วันเราต้องมาสตาร์ทรถเราด้วยนะครับเพื่อป้องกันแบตเตอรี่หมด นะครับแบตเตอรี่มันก็อาจจะไม่ได้หมดจากตัวกล้องหรอก มันอาจจะไปหมดจากตัวอื่นหลังจากที่กล้องตัดไปแล้วนะครับเพราะเรา ตั้งเอาไว้ด้วยสายตัวนี้ว่าถ้าแบตเตอรี่มันอ่อนถึง 11.6 โวลต์ ระบบมันจะตัดออกนะครับทีนี้เรามาดูการทำงานของตัวสาย Parking Mode ตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดู การทำงานของสาย Parking Mode เราจะมาดูตัว รายละเอียดของสาย Parking Mode ตัวนี้หรือสาย Hardwire Kit ตัวนี้แบบชัดๆนะครับสายตัวนี้นะครับ ใช้งานคู่กับตัวกล้อง Mobilcam รุ่น M6 นะครับซึ่งเป็นกล้อง หน้า 2K นะครับกล้องหลัง Full HD นะครับตัวนี้เป็นกล้องทรงแคปซูลนะครับสามารถใช้ระบบจอดรถเต็มรูปแบบได้ก็คือใช้สาย Parking Mode ตัวนี้ มันจะใช้การบันทึกแบบ Time Lapse ภาพออกมามันจะเป็นยังไงนะครับภาพออกมามันก็จะเหมือนการกรอวิดีโอเดินหน้าเร็วๆนะครับแต่เราก็จะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับรถเราขณะที่เราจอดรถดับเครื่องเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพวิดีโอที่ได้จากกล้อง Mobilcam M6 ตัวนี้กันนะครับในที่นี้ผมบันทึกมาแต่เฉพาะกล้องหน้านะครับแต่เมื่อเราใส่สาย Hardwire Kit แล้วกล้องจะบันทึกทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับแต่การทดสอบตัวนี้ผมใช้กล้องหน้าบันทึกเพียงอย่างเดียวนะครับเรามาดูกันว่าการทำงานเป็นอย่างไร ตามมาครับ